เท่ากับวันนี้หลายคนก็เทรดชนะเนาะ อธิบาย winning martingale กับ losing martingale ใช่ไหมครับ losing martingale กับ winning martingale นะครับ โดยปกติเนี่ย martingale เนี่ยมันคือ loss martingale โดยเริ่มต้นนะ martingale มันคือการ loss martingale นะครับ อ่า martingale เนี่ยก็คือการที่เราทบไม้เมื่อแพ้ อ่าเวลาเราแพ้ออเดอร์แรกไปเนี่ยสมมุติเราออกออเดอร์สิบเหรียญเราแพ้ไปปุ๊บเราเสียสิบเหรียญถูกต้องไหม เราเสียสิบเหรียญนะครับทีเนี้ยถ้าเราออกออเดอร์ที่สอง สิบเหรียญเท่าเดิมในขณะที่กราฟสมมติกราฟจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณจะได้บวกมาเก้าเหรียญเท่ากับว่าหักลบกับที่คุณเทรดแพ้ไปไม้แรกคุณยังติดลบอยู่หนึ่งเหรียญ คุณต้องเทรดชนะไม้ที่สามให้ได้ คุณถึงจะได้กำไร อ่าอันนี้คือเดินไม้แบบเสมอ ทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะฉะนั้นครับสำหรับบางคนเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆไม่ใช่บางคนหรอกหลายคนเยอะมากเขาก็มองว่าการทำแบบนี้มันทำให้เราเสียแรงเยอะพอเราแพ้ไปไม้นึงเนี่ยเราจะต้องเอาชนะให้ได้อีกสองเราถึงจะกำไรเขาก็เลยคิดเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า martingale ขึ้นมา martingale คืออะไรไม้แรกเหมือนเดิมครับไม้แรกคุณแพ้สิบเหรียญไม้ที่สองคุณจะไม่เทรดสิบเหรียญครับคุณจะทบไม้ เพื่ออะไรครับเพื่อถ้าเกิดคุณชนะไม้ที่สองคุณจะได้ทุนและกำไรกลับมาทันที ยกตัวอย่างแบบคลาสสิกสุดเขาจะคูณประมาณ สองจุดห้า ไม้แรกสิบเหรียญแพ้ ไม้ที่สองเนี่ยคุณจะไปออกที่ยี่สิบห้าเหรียญคุณจะไม่ออกสิบเหรียญแล้วคุณจะออกยี่สิบห้าเหรียญแล้วเวลาที่คุณชนะออเดอร์ยี่สิบห้าเหรียญเนี่ยคุณจะบวกมาประมาณถ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะบวกมาประมาณยี่สิบสองเหรียญ หรือเปล่าผมจำไม่ได้ละ ยี่สิบสองเหรียญเท่ากับว่าไปหักลบกับสิบเหรียญที่คุณแพ้ไม้แรกเนี่ยมันก็จะได้กำไรบวกมาประมาณสิบสองเหรียญอ่านี่คือมาการ martingale ซึ่งการ martingale เนี่ยโดยปกติเขาก็จะ martingale ไปเรื่อยถ้ายังแพ้อยู่ก็ martingale จนกว่าจะชนะ ไม้แรกแพ้ไม้ที่สองทบขึ้นมาไม้แรกสิบอ่าไม้ที่สองทบเป็นยี่สิบห้าไม้ที่สองแพ้อีกก็ยี่สิบห้าก็คูณ สองจุดห้า ต่อเลยคูณ สองจุดห้า ก็จะกลายเป็นหกสิบกว่า ใช่ป่าวะ เออก็จะกลายเป็นหกสิบกว่านะครับไม้ที่สามก็จะอัพขนาดไม้กลายเป็นหกสิบกว่าเหรียญแล้วถ้าแพ้อีกไม้ที่สี่ก็จะอัพขนาดไม้ไปเป็นร้อยกว่าเหรียญเพื่อที่ว่าขอแค่ชนะถ้าคุณแพ้มาเยอะเท่าไหร่เนี่ยขอแค่ชนะครั้งเดียวคุณก็ได้ต้นทุนที่คุณเคยเสียไปบวกกำไรกลับมาทันที นี่คือการ martingale หรือที่เราเรียกว่า losing martingale martingale คือการทบไม้ครับทบไปเรื่อยๆข้อดีของมันก็ผมบอกไปแล้วแต่ข้อเสียมันก็มีข้อเสียก็คือถ้าคุณควบคุมสติสัมปชัญญะในการเทรดไม่ได้นะครับหรือ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย จุดที่คุณต้องระวังเลยอะสำหรับการ martingale นะครับผมเปรียบเหมือนกับการที่คุณขับรถสปอร์ตที่ไม่มีเบรกอะครับการที่คุณขับรถด้วยความเร็วสูงโดยที่ไม่มีเบรกมันเป็นยังไงครับคุณก็ต้องขับยังไงก็ได้อะอย่าให้ชนอะไรอะแล้วก็ไปถึงเส้นชัย ก็คือจบสมมติว่าการเข้าเส้นชัยก็คือจบวิธีเดียวที่คุณจะพิชิตได้ก็คือไปให้ถึงเส้นชัยก็คือทำไงให้ชนะให้ได้แต่ถ้าเกิดคุณไม่ถึงเส้นชัยสักทีอ่ะคุณไม่สามารถชนะได้สักทีอ่ะกิ่งไม้สะดุดนิดเดียว ก็แหกโค้งเลย เพราะมันไม่มีเบรกไงครับ การ martingale เนี่ยมันสามารถเพิ่มอัตราเร่งในการสูญเสียให้กับคุณได้ ถ้าคุณควบคุมมันไม่ได้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยใช้การ martingale เพราะว่า ผม ควบคุมมันไม่ได้ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี แต่ผมควบคุมมันไม่ได้ ผมรู้สึกว่าการเทรดแบบ martingale ทำให้ผมไม่สบายใจ ผมก็เลยมาคิดเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า winning martingale จริงๆ winning martingale มันมีนานแล้ว แต่ว่าผมเอามาประยุกต์ใช้นะครับ winning martingale ก็กลับด้านครับ เมื่อกี้ martingale มันคือ loss martingale มันคือทบเมื่อแพ้ใช่ไหม winning martingale แพ้ไม่ทบครับ แต่จะทบเมื่อชนะ เช่นคุณเทรดไม้แรกชนะ ไม้แรก สิบ เหรียญชนะบวกมา เก้า เหรียญ คุณเอา เก้า เหรียญเนี่ยมาทบกับทุนเดิม กลายเป็นไม้ที่สองเนี่ยคุณออก สิบเก้า เหรียญ ชนะอีกทบกับทุนเดิมนะครับ ไม้ที่ สาม คุณออกประมาณ สามสิบ กว่าเหรียญ นี่คือ winning martingale นะครับอ่าโอเคเนาะทำความเข้าใจ แนะนำวิธีเดินเงินหลายๆรูปแบบหน่อยครับ และดีและปลอดภัย ถ้าคำถามแบบนี้นะ ผมแนะนำเดินเสมอ เพราะวิธีการเดินเงินมันมีหลายรูปแบบ แล้วแต่ละคนก็จะมีกระบวนการในการคิดวิธีการเดินเงินที่แตกต่างกันด้วย วิธีการเดินเงินแม่งเยอะมาก วิธีการเทรดแบบเดินเสมออ่ะเป็นวิธีการเทรดที่ easy and happy ที่สุดแล้ว มันไม่ได้ว่ามันไม่ได้หมายความว่าดีที่สุดนะ แต่มันเป็นการเทรดที่ผ่อนคลายที่สุดแล้วครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณยังไม่สามารถรับแรงกดดันได้อะไรขนาดนั้นยังควบคุมสติ ยังเทรดและยังต้องกดออเดอร์แล้วยังต้องนั่งลุ้นอยู่อะไรเงี้ยครับ ผมแนะนำเดินเสมอ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ในโหมดของการทำกำไรแบบยอมรับความเสี่ยงระดับสูงได้ก็จะอาจจะมีการ martingale มีอะไรเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ แต่ผมแนะนำเดินเสมอนะ ถ้าเริ่มต้นนะ ทุน สามพัน ต่อเดือนเหรอครับ บริหารทุนยังไง ไม่ใช่ สามพัน นะ ห้าพัน นะ ถ้าถามว่าบริหารยังไงใช่ไหมครับ ผมจะมี สอง แผน ฟังดีนะ สอง แผนหลักๆ สอง แผนหลักๆ ขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับกราฟ แผนแรกเนี่ยก็คือ อาร์ อาร์ พี อาร์ อันนี้คือแผนหลัก อาร์ อาร์ พี อาร์ คืออะไร อาร์ พี อาร์ ก็คือ Winning Martingale สาม เซต Winning Martingale สาม เซต ออกออเดอร์เริ่มต้นที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ก็คือ ห้าสิบ ดอล ผมเขียนให้ดูก็แล้วกัน ผมมี สอง ระบบการเดินเงินนะครับ หนึ่ง คือ อาร์ อาร์ พี อาร์ นะครับ อาร์ พี อาร์ คืออะไรก็คือ Risk Reward นะครับ Profit Run นะครับ กับ สอง คือ Flexible นะครับ Flexible เขียนไงวะ หรือการเดินไม้แบบ fix นั่นแหละ มันเป็นการยืดหยุ่นนะครับ การเดินเสมออ่ะเดินเสมอ ทีนี้ไอเดินเสมอเนี่ยคุณคุณ get และคุณเข้าใจ แต่ อาร์ พี อาร์ คืออะไรนะครับ อาร์ พี อาร์ ก็คือว่าผมจะใช้ three winning martingale นะครับ ชนะ สาม ไม้ติดนั่นแหละ สาม ไม้ติด จบงานแบบทบไม้ โดยสตาร์ทที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับของเงินทุน ก็คือผมทุน ห้าพัน ใช่ไหมอ่าผมทุน ห้าพัน เหรียญ สตาร์ทก็คือ ห้าสิบ ใช่ไหมครับ ผมออกไม้แรก ห้าสิบ เซตผมออกจะออกเป็นเซตนะครับ เซตละห้าสิบ เหรียญนะครับ มันจะเป็น ห้าสิบ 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 นะครับ แล้วก็ร้อยแบบนี้นะ แบบนึงนะ ศูนย์สาม นะครับ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่าผมจะเทรดเริ่มต้นที่ ห้าสิบ เหรียญนะครับ ถ้าผมชนะ ถ้าผมชนะ ห้าสิบ เหรียญ สมมติว่า ห้าสิบ เหรียญเนี่ย เอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เอ้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า จุดแปดนะครับ ผมจะได้บวกมา สี่สิบ เหรียญใช่ไหมครับ เท่ากับว่าออเดอร์ที่สองผมจะออก เก้าสิบ เหรียญ อันนี้ผมพิมพ์ภาษาไทยให้ตัวให้ตัวเลขมันไอ้นี่เฉยๆนะ คูณจุดแปดจะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะครับ เจ็ดสิบสอง บวก เก้าสิบ ออเดอร์ที่สามจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง เหรียญ ถ้าออเดอร์แรกผมชนะนะครับผมจะทบขึ้นมาเป็น เก้าสิบ เหรียญ แล้วก็ถ้าออเดอร์สองชนะอีก ผมจะทบขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบสอง เหรียญ ถ้าออเดอร์ หนึ่งร้อยหกสิบสอง เหรียญชนะ เท่ากับว่าผมจบงาน การจบงานแบบ winning martingale แบบนี้ผมจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับ สองร้อยสี่สิบ เหรียญ สี่ประมาณ สี่สิบสอง เหรียญนะครับ นี่คือกำไรที่ได้ ถ้าผมชนะ สาม ไม้ติดแบบ ไอ อาร์ อาร์ พี อาร์ ได้นะครับ แต่ถ้าแพ้ทำยังไงนะครับ ถ้าไม้แรกแพ้ผมก็จะไปขึ้นไม้ที่สอง ไม้ที่สองยัง ห้าสิบ เหรียญอยู่ถ้าไม้ที่สองแพ้ ถ้าเซตที่สองเนี่ยแพ้อาจจะทบไปแล้ว ทบไปหนึ่ง สอง แล้วก็มาแพ้ไม้สามเนี่ย ผมก็จะขึ้นนะครับ เซตที่สามเป็น ห้าสิบ นะครับ เหมือนเดิม แต่ถ้าสามเซตเนี่ยแพ้หมดเลย ห้าสิบ ห้าสิบ แพ้หมดเลย ผมก็จะไปขึ้นใน formation สอง ก็คืออัพขนาดไม้เป็นร้อยเหรียญ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ martingale สาม อ่า winning martingale สามไม้ติดเหมือนเดิม จนกว่าจะชนะสามไม้ติดได้อะโดยเรียงเงินอย่างนี้นะ ห้าสิบ อันนี้ในกรณีที่แพ้นะ ห้าสิบ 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 ร้อย ร้อย ถ้ายังแพ้อยู่ก็ไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังไม่สามารถชนะ ชนะสามไม้ติดได้ ก็เท่ากับว่าผม stop loss อ่าแล้วคุณคุณดูการ stop loss มัน stop loss ที่เท่าไหร่ มันจะ stop loss ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าร้อย เหรียญ พอดีพอดี สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทุน อ่านี่คือ stop loss นะนะครับ นี่คือระบบที่ผมใช้โดยปกติ ซึ่งระบบแบบนี้ผมจะเทรดเฉพาะในวันที่กราฟได้เท่านั้น ในวันที่กราฟได้เท่านั้นผมถึงจะเทรดแบบนี้ ถ้าวันไหนกราฟไม่ได้ผมไม่เทรด ผมจะมาเทรดแบบเดินเสมอ คุณต้องอย่าลืมนะ มันจะมีกราฟได้ สอง กราฟพอได้ แล้วก็ สาม กราฟไม่ได้ กราฟได้เนี่ยผมเทรดด้วยระบบ หนึ่ง ก็คือ อาร์ พี อาร์ กราฟพอได้เนี่ยผมเทรดด้วยระบบ สอง คือ flexible เดินเสมอ เวลาเดินเสมอเนี่ยผมก็จะเพิ่มความเสี่ยงขึ้นมา เพิ่มขนาดไม้ขึ้นมาจาก ห้าสิบ เป็น ร้อย นะครับ เพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ห้าสิบ เป็นมาเป็น ร้อย แบบนี้ แล้วก็เทรดไม้ละร้อยไปเรื่อยๆครับ อันแรกมันหนึ่งคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ อันนี้มันคือ สองเปอร์เซ็นต์ ในวันที่กราฟพอได้ แต่ถ้ากราฟไม่ได้ทำไงครับ กราฟไม่ได้ไม่เทรดเลย กราฟไม่ได้ไม่เทรดเลยทิ้งเลยครับ ไม่เทรด อันนี้คือวิธีการบริหารการเดินเงินของผมจะลักษณะนี้ ถ้าเทรดไอไอ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ผมจะเทรดแบบนี้ครับ หยุดนะครับ เมื่อแพ้สองไม้ติด หรือหยุดเมื่อนะครับ ชนะสองไม้ติด และไม่เกิน ห้า ไม้ครับ อันนี้คือในระบบที่สองนะครับไอ้ flexible ของผมนั่นแหละ flexible เขียนอย่างนี้ป่าวะผมจำได้แค่ว่ามันมันมันคือคำว่า flexible นะครับเออถูกแล้ว flexible flexible เนี่ยมันแปลว่ายืดหยุ่นหรือว่าคล่องตัวนะครับ ก็สามารถเอาก็คือการเดินเสมอแหละมันยืดหยุ่นแล้วมันคล่องตัวกว่านะ ก่อนจะลงนะครับมันมีเวลาเหลือที่เหลือนิดนึงคุณอะไรเนี่ย now S N X อะไรเนี่ย ถ้าหมายถึงการอยู่รอดในตลาด binary ระยะยาวนะครับ และถามว่าเทคนิคไหนดีที่สุดคำตอบนะครับผมฟังดีนะคำตอบนะครับคำตอบคือคือคือ ไม่มีครับ ไม่มีคำตอบสำหรับคำว่าดีที่สุดครับ เพราะทุกเทคนิคอยู่รอดในตลาดในระยะยาวได้ทั้งหมดครับ การอยู่รอดในตลาดในระยะยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคขึ้นอยู่กับคนใช้ คนที่เขาเก็บกวาดถูบ้านกวาดพื้น เก็บเสื้อผ้าให้เราไม่ใช่นะครับ อันนั้นมันคนใช้ มันขึ้นอยู่ <laughs> มันขึ้นอยู่กับคนที่ใช้เทคนิคนั้นนะครับ ว่าจะใช้ให้อยู่รอดได้หรือเปล่า อยู่รอดได้หรืออยู่รอดไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับเทคนิคนะครับ เทคนิคไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ทุกเทคนิคแม่งอยู่รอดได้หมดทำไมผมถึงพูดคำว่าทุกเทคนิค เพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเทคนิคมั่วๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ ทุกเทคนิคที่อยู่รอดได้นะครับ ก็คือเทคนิคที่ที่คุณ test มาแล้วอะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ win rate อย่างน้อยก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยหรือถ้า win เปอร์เซ็นต์ win rate น้อย แต่มี money management ที่ดีเนี่ยมันก็อยู่รอดได้ เพราะฉะนั้นคำว่าอยู่รอดในระยะยาวไม่เกี่ยวกับเทคนิคครับ ขึ้นอยู่กับ money management ขึ้นอยู่กับคนขึ้นอยู่กับตัวคนที่เขาใช้เทคนิคนั้นๆตัวคนคนนั้นเนี่ยมีวินัยไหมในการเทรดมีระบบในการเทรดไหมมีระบบในการบริหารจัดการเงินไหมมีวิธีคิดที่ถูกต้องไหมมี mindset ที่ดีไหมมีทัศนคติที่ดีไหมขึ้นอยู่กับตัวคนล้วนๆนะครับ โอเค เคลียร์ไหมนะฮะ